อย่างกรณีของเนปาลเนี่ยเห็นชัดเจนว่ากระบวนการในทางการเมืองเนี่ยของประเทศที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะพยายามเอาชนะกันโดยใช้ประชานิยม แล้วพอเศรษฐกิจชะลอเนี่ยไอ้คนที่จะโดนกระทบเนี่ยคือ Gen Z เพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มที่กำลังเริ่มต้นเนี่ยเข้าทำงาน แล้วมันจะหางานได้ยากในเมืองไทยก็ผ่านสถานการณ์คล้ายๆกันมาเนี่ยนะผมยังจำได้สมัย หก ตุลาไอ้เจนอย่างเราเนี่ยนะฮะต้องหาทางรับฟังความเห็นเขาให้เขามีบทบาทเนี่ยมากขึ้น
โลกเรามันจะเปลี่ยนไปตรงที่ว่า Gen Z เนี่ยขึ้นมา ขึ้นมาด้วยความยากลำบาก อินโดนีเซียเป็นตัวอย่าง อาจารย์คงทราบข่าว Gen Z ประท้วงโอ้โหวุ่นวายมาก มีปัญหามาก แล้วตามไปด้วยเนปาลเหมือนเดะเลย เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วเชื่อไหมว่าโมเดลนี้เกิดที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีน เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่เทียนอันเหมินเหมือนกันเดะเลย คือ Gen Z เขาตอนนั้นคน Gen Z ดีหนึ่งเก้าแปดเก้า ประท้วงอย่างรุนแรง ตายไป สามพัน คนนะเขาปราบ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ผมอยากบอกว่าที่เนปาลนี่เรื่องเล็กมาก ตายไปเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเอ็ด คนมั้ง แต่บอกว่าถ้าถ้าเกิดที่ประเทศจีนอย่างนี้นะ ตายเป็นแสน คือประเทศจีนเนี่ยมีประเทศที่แบบเอาไม่อยู่อ่ะ ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยมันมันก็จะเป็นอย่างเนปาล <laughs> ฉะนั้นเติ้งเสี่ยวผิงตัดสินใจว่าต้องเอาให้อยู่ สามพัน คนก็ สามพัน คนนะฮะ เราก็เลยกลับมาย้อนดูที่เนปาลเนี่ย อาจารย์คิดว่ายังไงครับ เนปาล Gen Z เข้าประท้วงกันรุนแรงขนาดนี้ เพราะอะไรครับอาจารย์
เราต้องเริ่มต้นนะว่าไอ้ทำไมถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการประท้วงนะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตัวอย่างที่เกิดขึ้นในจีน แล้วสองประเทศเอเชียเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีกรณีของสิ่งที่เขาเรียกอาหรับสปริงคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยก็ปรากฏว่า
เหมือนกัน
คว่ำรัฐบาลเนี่ยหลายรัฐบาลเนี่ยในตะวันออกกลาง จนกระทั่งพวกนักการเมืองตกตกใจไปตามกันเนี่ยนะคือปัญหาเนี่ยในการบริหารประเทศเนี่ยนะฮะอย่างกรณีของเนปาลเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเดิมเนี่ยนะฮะเป็นระบอบกษัตริย์พอเปลี่ยนมาเป็นระบบที่ใช้นักการเมืองเนี่ยเต็มเต็มตัวเนี่ยก็ปรากฏว่ามันเป็นมันมีปัญหาว่ากระบวนการในทางการเมืองเนี่ยของประเทศที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะฮะก็พยายามเอาชนะกันโดยใช้ประชานิยมเน้นลดแลกแจกแถม จนกระทั่งภาวะเศรษฐกิจมันมันหนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยเนี่ยถึงจุดหนึ่งก็มันจะเพิ่มหนี้สาธารณะขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็ประเทศมันก็จะล้มละลาย มันก็เลยเอ่อเอ่อไอ้ที่ไปสัญญงสัญญาไว้เนี่ยนะฮะในแง่ของประชานิยมเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะปรนเปรอประชาชนเนี่ยได้มากเท่าที่สัญญาไว้ นอกจากนี้เนี่ยพอภาวะเศรษฐกิจมันแย่ เพราะว่าภาระหนี้มันเกินเนี่ยนะฮะมันทำให้เศรษฐกิจชะลอ แล้วพอเศรษฐกิจชะลอเนี่ยไอ้คนที่จะโดนกระทบเนี่ยกลุ่มแรกเลยเนี่ยคือ Gen Z เพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มที่กำลังเริ่มต้นเนี่ยเข้าทำงาน แล้วมันจะหางานได้ยาก ต่อให้เรียนจบมาเนี่ยนะฮะแค่ไหนดีอย่างไรก็ตามเนี่ยบางทีมันก็จะพบพบว่าหางานยากเพราะว่ามันมันเป็นเข้าใหม่ไงบริษัทที่เขาจะเปิดรับตำแหน่งใหม่ก็จะน้อยนะฮะ แล้วบางบางครั้งเนี่ยก็คือ กว่าจะไปรอคิว ให้คนเก่านี่นะฮะเกษียณไปมันก็จะใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่จะเกิดเนี่ยมักจะเกิดในประเทศเรียกว่ากำลังพัฒนา นะที่จำนวนประชากรเนี่ยนะฮะมีการ เกิดเนี่ยเยอะนะแล้วพอคนเนี่ยนะฮะพอเกิดแล้วเนี่ยเป็นรุ่นหนุ่มรุ่นสาวแล้วเนี่ย speed นะฮะในการที่มี คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยนะฮะอัตราการเพิ่มเนี่ยมันแรงมันเร็วเนี่ยเกินกว่าที่ การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยจะรับได้เพราะฉะนั้น ในแง่ของการจ้างงานเขาก็หางานไม่ได้เวลานี้ทั้งในจีนก็เริ่มมีปัญหาอีกนะฮะจนกระทั่งจีนเวลานี้คือไอ้ตัวเลขการจ้างงานของ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยเขาไม่ประกาศนะฮะ
<chuckles> ใช่เยอะไป
นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะพวกนี้เขาก็จะเริ่มมองว่าลักษณะของการบริหารไอ้ประเทศเนี่ยในบางประเทศเนี่ย ก็เน้นนอกจากมีการกู้หนี้สาธารณะมากแล้วเนี่ยนะฮะดำเนินนโยบายลักษณะของประชานิยมมากแล้วเนี่ยมันก็ต้องหาวิธีกดนะฮะอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำนะทำนโยบายการเงินให้หลวมเอาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพออัตราดอกเบี้ยต่ำนะฮะนโยบายการเงินหลวมเนี่ยราคาทรัพย์สินมันก็จะพุ่งสูง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้น ราคาบิตคอยน์ราคาอสังหาริมทรัพย์มันก็กลายเป็นว่าไอ้เจนก่อนหน้าเจนแซดอยู่ได้เพราะ มีทรัพย์สินอยู่แล้วนะฮะไอ้บางคนเนี่ยมีการลงทุนก็รวย แต่ไอ้คนที่มันเหมือนกับมองไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะแล้วมองยังไม่เห็นแสงในปลายอุโมงค์เลยเนี่ยคือไอ้เจนแซดนี่แหละ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ ไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะพวก Gen Z มันจะมีความไม่พอใจคุกรุ่นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นี่ถ้าเกิด ลักษณะของการบริหารประเทศเนี่ยมันไม่มีวิธีการเนี่ยที่จะหล่อหลอม ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันนะฮะทำให้เกิดการ เปิดช่องนะฮะหายใจเนี่ยนะให้ Gen Z เข้ามามีบทบาท ในการบริหารบ้านเมืองซะบ้างนะฮะให้เขามีแนวคิดบ้างแล้วก็เอาแนวคิดของ Gen Z เอามาใช้บ้างเนี่ยนะฮะ เพื่อจะให้เห็นว่า มันก็มีตัวแทนของของคุณเนี่ยเข้ามาแล้วนะนะฮะแล้วก็มีการบริหารราชการแผ่นดินกันไปเนี่ย ถ้าประเทศไหนเนี่ยเปิดให้มากขึ้นเนี่ยก็ผมว่าโอกาสที่มันจะประคอง ให้เกิดความขัดแย้งน้อยลงก็จะก็จะดี แต่ว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะปิดกั้นนะฮะมันก็จะยากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยในทั่วโลกเนี่ยที่จะต้องคอยระมัดระวัง
อยากจะวิเคราะห์ต่อจากอาจารย์นิดหนึ่งและอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อด้วยว่า ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกัน ผมว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตต่ำลงเรื่อยๆ ณ วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเหมือนกับเนปาลนั่นก็คือว่ามีปัญหา ปัญหาที่ผมดูวิเคราะห์เนปาลก็คือมี สาม อย่างที่เขามีปัญหาคือ หนึ่ง ก็คือเขามีระบบกษัตริย์ที่ล่มสลายไปเมื่อปี สองพันแปด นะฮะ แล้วก็มีศาสนาที่มีปัญหามากเลย ฮินดูกับพุทธเนี่ยในเนปาลเนี่ยมีการเสื่อมถอยอย่างยิ่งนะฮะ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องเศรษฐกิจที่แย่แย่มากนะฮะ ประกอบกับการเมืองเขามีแต่คอร์รัปชันนะฮะ แล้วก็มีแต่ปัญหาเกี่ยวกับใช้อำนาจอิทธิพล หรือแม้กระทั่งการที่จะใช้ลูกหลานหลานเธอ สืบตระกูลกันการเมืองบ้านใหญ่อะไรพวกนี้เหมือนกับไทยได้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนทนไม่ไหว คือประชาชนรากหญ้าทนไม่ไหว และกองทัพ กองทัพของเนปาลเนี่ยก็มีผลอย่างยิ่งนะฮะ ที่ที่ทำให้เกิดปัญหานี้ก็คือกองทัพถูกกดลงไป ไม่ให้มาเกี่ยวข้องเลย เมืองไทยเรายังมีกองทัพที่เข้ามาจุนจ้านกับการเมือง แต่เนปาลไม่จุนจ้าน แต่เที่ยวนี้กองทัพออกมาแล้วครับ ออกมาควบคุมสถานการณ์ แล้วก็มีประธานาธิบดีคนที่เป็นเรียกว่าชั่วคราวนะคุณสุศิลานะฮะ ท่านเป็นประธานศาลฎีกาเก่า แล้วก็มาเป็นชั่วคราวเหมือนกับท่านอนันต์ปัญญารชุนนะฮะ เพื่อมาควบคุมสถานการณ์และก็จัดการเลือกตั้งใหม่ ผมอยากให้อาจารย์วิเคราะห์สถานการณ์อย่างนี้ เมืองไทยเราเนี่ยไม่ได้ดีกว่านะครับ สถานการณ์ตอนนี้เราจะเป็นอย่างเนปาลไหมครับอาจารย์
ไม่เมืองไทยก็ผ่านสถานการณ์คล้ายๆกันมาเนี่ยนะผมยังจำได้สมัย หก ตุลา ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะแล้วกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยแล้วนั่งดู ทีวีเนี่ยผมตกใจเลย เพราะว่าการบุกธรรมศาสตร์เนี่ยเขาถ่ายทอดสดนะฮะ
ครับ อืม
เนี่ยนะเป็นครั้งแรกที่ผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ยอนาคตมันแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์อย่างไอ้อาหรับสปริงแบบ
อืม
Gen Z เนี่ยมันเกิดขึ้นในไทยมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่
แต่นี่พอมาถึงยุคนี้เนี่ยนะฮะมันเวลาเนี่ยคือเราจะเห็นมันมีปรากฏการณ์เนี่ยในทางการเมือง ก็คือมีพรรคของคนรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยแหละ
อืม
นะฮะพรรคส้มเนี่ยถ้าเราจะพูดกันอย่างนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็จะมี แนวคิดเนี่ยที่ออกมาในลักษณะที่ต้องการให้มันมีความการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆจุด
อืม
ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะที่เราเองเนี่ยในฐานะที่เรามีอายุเยอะ ผ่านประสบการณ์มามากเนี่ยนะฮะแล้วเราได้เห็นปรากฏไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาเนี่ย ผมว่าในแง่นี้ไอ้เจนอย่างเราเนี่ยนะฮะผมว่าต้องต้องหาทางให้มันมีการรอบชอม
อืม อืม
หาทางที่จะให้ เปิดช่องเนี่ยนะฮะที่เขาจะได้มีการแสดงความคิด นะฮะแล้วก็รับฟังความเห็นเขาให้เขามีบทบาทเนี่ยนะฮะเข้ามาเนี่ยมากขึ้น นั่นแหะเป็นวิธีที่เราจะทำให้ไอ้ไอ้การขัดแย้งเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนออกมาเนี่ยเป็นการถกแถลง นะฮะออกมาในทางที่เป็นประโยชน์เป็นการสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะให้กับประเทศได้มากขึ้นเนี่ยผมผมคิดว่าประเทศไทยยังมีโอกาสอยู่
ใช่ครับ มีโอกาสครับ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงนะครับ
ถูกต้องถูกต้องปัญหาปัญหามันมันเกิดจากไอ้นี่แหละอันนี้บอกตามตรงนะในความเห็นผมเนี่ยนะวิธีการบริหารประเทศที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโดยรวมเลยเนี่ย
หมายความว่า
มันเป็นการเมืองซึ่งขับเคลื่อนเนี่ยโดยกลุ่มทุน
อา
ผ่านกลุ่มนักการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถ้าถ้าผมจะอธิบายก็คือว่าถ้าเราบอกว่าผลประโยชน์เนี่ยนะฮะมันแบ่งออกเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผลประโยชน์ของนายทุนฝั่งหนึ่งเป็นผลประโยชน์ของประชาชนขณะนี้จุดสมดุลเนี่ยมันอยู่มันเอียงไปในทางฝั่งนายทุนมากเกินไป
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะขบวนการในการบริหารประเทศเนี่ยผ่านขบวนการการเมืองเนี่ยมันเกิดจาก
ครับ
กลุ่มนักการเมืองต้องอาศัยทุนจากจากทางฝั่งทุนนะฮะอาศัยเงินเนี่ยสนับสนุนจากฝั่งทุน แต่เวลานี้เราเริ่มเห็นปรากฏการณ์บางอย่างนี่คือกลายเป็นว่ามีนายทุน
อือฮึ
เริ่มมาลงการเมืองโดยตรง เริ่มมาเล่นเองนะฮะเริ่มมาปรากฏ กิจกรรมเองเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะในไทยนะถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศเนี่ยลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า ภาพพจน์เนี่ยออกมาว่าไอ้การบริหารประเทศเนี่ยแล้วไอ้โอกาสที่เราจะขยับหรือขยับไอ้จุดสมดุลเนี่ยนะฮะให้มันห่างออกจากกลุ่มทุนเพื่อจะคืนกำไรให้กับประชาชนให้มากขึ้นซะบ้างเนี่ยนะฮะมันก็จะยังยากอยู่แต่ว่าทั้งหมดนี้ผมยังมีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยภายในอีกสามเดือนสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะที่ที่จะมีการเลือกตั้งอีกครั้งใหม่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้
จริงๆแล้วผมมองว่าระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งโดยเฉพาะอยู่ดีกินดีแล้วก็สามารถจะตอบสนองคนที่ประชาชนที่เขาทุกข์ยากเนี่ยอย่าให้เขาทุกข์ยากเกินไปเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะความชอบธรรมที่รัฐบาลจะทำเนี่ยก็คือว่าทำยังไงได้ให้ support ให้คนยากคนจนเนี่ยเขาอยู่ได้ไม่ต้องไป support คนรวยอันนี้ปัญหาของเราคือแจกเงินก็แจกกันไปแบบรวยเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นจนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้วการจะ support คนจนเนี่ยให้ได้ทำยังไงเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่
คือการ support คนจนเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยในโมเดลที่บอกว่าผลประโยชน์เอียงไปในทางนายทุนมากเนี่ยนะฮะ เขาก็มีการ support คนจนเหมือนกันแต่ support คนจนในลักษณะของเขาเรียกการกุศล เป็นแนวการกุศลนิยมคือแจกเงินหมื่นบ้างนะฮะแจกออกมาเป็นเงินดิจิตอลบ้างนะฮะแจกออกมาเนี่ยเป็นสวัสดิรัฐสวัสดิการสารพัดอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
อ่าผิด ผิดผิด ฮะ ฮะผิดหมดเลย
อันนี้ลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ถูกแล้วมันก็ทำให้การพัฒนาประเทศมีแต่เล็กลงมีแต่ฝ่อลง
อืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเข้าไปรื้อระบบ นะแล้วก็ขยับ
อืม
เพื่อจะให้ตัวคนคนระดับล่างเนี่ยมีที่ยืนในสังคมเนี่ยมากขึ้น มีความสามารถในการที่จะแข่งขันได้มากขึ้นขยับจุดสมดุลเนี่ยนะฮะให้มันเป็นธรรมเนี่ยมากขึ้นออกแนวนี้ก็คือว่าเราต้องบังคับทุกคนเนี่ยนะฮะพลเมืองทุกคนในไทยเนี่ยต้องมีหน้าที่
อืม
ขวนขวายในการทำประเทศให้ก้าวหน้า
อืม
ไม่ใช่คุณมานั่งรอการแจกแต่ว่าเราจะจัดขบวนการเนี่ยนะฮะในการบริหารเนี่ยเพื่อที่จะปรับสมดุลในเรื่องของการแบ่งอำนาจ
อืม อืม อืม
ปรับสมดุลในเรื่องของการขยายโอกาสเนี่ยให้ออกมาแล้วเนี่ยระดับล่างเนี่ยมีโอกาสที่มากขึ้น นะฮะปัญหาในเรื่องของการกระจายรายได้มันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดินไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผมคิดว่าความราบรื่นนะความสามัคคีเนี่ยนะฮะในในในชาติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มากคือเน้นทุกคนมีหน้าที่สร้างชาติออกมาอย่างเงี้ยนะผมว่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
อืม เหมือนเทียนเทียนอันเหมินเลยครับตอนที่เกิดเหตุการณ์เทียนอันเหมินเนี่ยเขาก็วิเคราะห์กันแล้วนะครับว่ามันเป็นปัญหานี่แหละประชาชนนักศึกษาที่ประท้วงเนี่ยไม่มีโอกาสเลยมีแต่ลูกท่านหลานเธอมีแต่คนที่อยู่บนข้างบนของสังคมเนี่ยได้ไปหมดเลยแล้วพอดีพัฒนาเศรษฐกิจมันมันเริ่มเปิดเปิดประเทศไงเติ้งเสี่ยวผิงเริ่มเปิดประเทศแล้วคนที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาด้อยอ่ะเขาไม่ได้โอกาสนั้นอ่ะเขาก็เลยมาประท้วงไง แล้วแล้วเติ้งเสี่ยวผิงบอกให้เขารอขอรอหน่อย <laughs> แต่นักศึกษานั้นบอกรอไม่ได้รอไม่ไหวจะให้เปิดประเทศเดี๋ยวนี้เปิดกว้างเลยให้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง ถ้าเปิดแบบนั้นประเทศจีนล่มสลาย นี่เติ้งเสี่ยวผิงพูดนะ
ครับ
ประเทศไทยเราก็เหมือนกันคล้ายๆกันคือตอนนี้หลักการของประเทศไทยเราเนี่ยคือมันเหมือนกดคนที่ ด้อยๆในสังคมให้เป็นทาสไว้แล้วทุกคนก็คนรวยๆก็รวยต่อไปก็ถึงเรามีความเหลื่อมล้ำสูงมากไงฮะคนรวยก็ได้รวยกันโอ้โหแล้วก็คนดีก็ดีไปคนอะไรแต่ลืมไปนะประเทศเราเนี่ยเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจนนะครับอ่าอันนี้เขาอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมก็เกิดมากับบ้านนอกเนาะผมก็จะเห็นความจนเหมือนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเราลืมไปแล้วเปล่าฮะว่าความจนตอนนี้เกิดขึ้นเนี่ยในเนปาลเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกันเลยเหมือนในประเทศไทยเลยประเทศไทยเราโชคดีที่เรามีระบบการเมืองยังเข้มแข็งระบบสถาบันกษัตริย์ยังเข้มแข็งกองทัพยังเข้มแข็งถ้าสามอันนี้ล้นไปเมื่อไหร่นะก็เหมือนเนปาลแล้วครับ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับโอกาสมันมีมากเลยเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่เราคิดเพราะว่าเหตุผลก็คือประเทศจีนขนาดว่าใหญ่ๆนะไปได้ทุกเมื่อเลยนะทุกวันนี้ประเทศจีนกลัวมากนะครับว่าประชาชนจะล้มรัฐบาลตอนนี้สิ่งที่ประเทศจีนกลัวเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ประเทศจีนจะแตกเป็นยี่สิบประเทศสามสิบประเทศได้ประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าฉะนั้น เราก็ควรจะระวังว่า เฮ้ยกลุ่มนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยควรจะคิดว่าประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะไม่งั้นคุณไปไม่รอดอย่างนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อนะฮะว่าในสถานการณ์ของ Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยอาจารย์มองแล้วว่า Gen Z ลำบากที่สุดเพราะว่าเขาไม่มีอนาคตไงเขามองเห็นไม่เห็นอนาคตแล้วยิ่งมีโซเชียลด้วยโอ้โหรวมกลุ่มรวยที่ผ่านมาสมัยนายกลุงตู่ก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันมีปัญหานี้แต่ที่มันหายเงียบไปแต่เป็นกลายเป็นพลังเงียบฮะมันอาจจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์คิดยังไงครับในการที่เราจะแก้ไขสถานการณ์สี่เดือนข้างหน้าของรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่ามันจะมีความเสี่ยงอะไรไหมฮะที่เราต้องแก้ไขแล้วก็ทำให้การเลือกตั้งออกไปได้ดีและได้ผู้นำคนใหม่ที่มีศักยภาพพอ
ในความเห็นผมนะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย ผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะเซอร์ไพรส์นะฮะน่าจะเซอร์ไพรส์นะหลายๆคนที่มามองว่าเรามีพรรคที่เป็นของคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยโตมาเนี่ยกี่ปีแล้ว
อืม
แสดงจุดยืนที่ เรียกว่าชัดเจนเนี่ยนะฮะในหลายๆ
อืม
เรื่องนะฮะ
อืม
อาจจะบังเอิญมี ข้อวิจารณ์ในทางลบเนี่ยในบางจุดในบางอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ว่า เหมือนกับว่าเราเนี่ยเปิดพื้นที่ นะฮะให้เจนเจนเจนล่างๆเนี่ยนะฮะจะ Gen Z หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มีโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยแสดง ความเห็น แล้วก็มีบทบาทแล้วเข้ามาเนี่ยนะฮะเรียกว่าอยู่ในขั้นขั้นง้างในเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะในรัฐสภาเพียงแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ได้มีโอกาสบริหารประเทศ ด้วยด้วยฝีมือของตนเอง ไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะนะฮะที่เราดูจีนก็ไม่มีนะฮะไม่ได้เปิดไม่ได้มีองค์กรนะฮะที่จะเปิดช่องให้กับคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว
อืม ไม่มีไม่มี
กรณีของตะวันออกกลางก็ไม่มีกรณีเนปาลก็ไม่มีกรณีของอินโดนีเซียถ้าที่ผม เข้าใจผมก็เข้าใจว่าไม่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยผมคิดว่าเราเราเราโชคดีนะว่าเรามีขบวนการในการการเมืองเนี่ยที่มันก็เปิดถึงแม้มันยุบไป
ไม่มี จริงครับ
มันยุบพรรคไปหลายทีก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ว่าผมว่าไปเรื่อยๆเนี่ยนะเวลาเนี่ยลักษณะของการทำงานเนี่ยของพรรคที่เป็นคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยเขาก็จะเข้าใจ นะฮะว่าเดิมเนี่ยนะฮะหมายความว่าอ่ะมีความใจร้อนเนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องเกิดเนี่ยนะฮะมาอยากได้อันเนี้ยไม่ใช่ต้องเกิดภายในวันนี้นะต้องเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอย่างเงี้ยนะฮะนะซึ่งมันก็มันก็มันก็เร็วเกินไปนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะบางอย่างเนี่ยก็เรียกว่าไม่รู้ทุบโต๊ะเอานะฮะหรือคิดเอาว่าจะจะต้องเป็นแบบนี้โดยที่ไม่ลองฟังความรู้สึกนะฮะหรือความกังวลเนี่ยของกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อะไรเนี่ยให้มันเต็มที่ซะก่อน
<chuckles>
บางอย่างมันใช้เวลาในการที่จะต้องกล่อมเกลานะฮะแล้วก็ดึงความเห็นเนี่ยนะฮะออกมาในรวมศูนย์ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าถ้าเราจัดให้มันมีเวทีนะฮะหรือมันมีวิธีการเนี่ยในการที่เราจะให้โอกาสนะฮะของคนรุ่นใหม่นะควบคู่ไปเนี่ยนะจับมือกับคนรุ่นเก่าเนี่ยนะฮะซึ่งมีประสบการณ์มี มีฝีมือนะฮะผมว่าเราเรามีโอกาสที่เราจะประคองให้มัน ให้มันผ่านวิกฤตไปได้นะฮะแล้วก็ อย่างที่ผมมองเนี่ยคือถ้าเรา ผลักดันนะฮะให้โอกาสเนี่ยมันลงไประดับล่างนะฮะ คนอยู่ในข้างล่างเขามองเห็นด้วยว่าอีกสามปีห้าปีถ้าเขาขยันนะฮะเอาใจใส่ในงานเขาจะไปได้ระดับนี้ระดับนี้ ได้ให้มีความฝัน นะฮะแล้วเดินหน้าไปอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแล้วทำตัวเป็นพลเมืองที่ดีเน้นในเรื่องของการร่วมกันคนละไม้คนละมือสร้างชาติผมว่ามีโอกาสไปได้แล้วก็การขยายตัวเศรษฐกิจมันก็จะกลับมาดีขึ้นกว่าเก่า
ใช่ครับ ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่งนะฮะ แล้วก็ซึ่งอยากจะให้คนรุ่นเราเนี่ย Baby Boomer เนี่ยรับรู้ด้วยว่าคุณต้องเปิดกว้าง ผมผมคุยกับเพื่อนหลายคนที่ Baby Boomer ด้วยกันเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเขา anti คนรุ่นใหม่มากเกินไป คือก็ลูกหลานเรานั่นแหละอย่าไป anti เขาทำไม <laughs> และและอีกอย่างหนึ่งเขาก็คืออนาคตของประเทศนะฮะถ้าคุณไม่สามารถทำให้เขาดีได้ประเทศก็ล่มสลายเหมือนกันนั่นแหละครับ อันนี้อยากฝากไว้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร